ตัวที่แล้วนั้นเป็น scp ที่เกินการควบคุมถึง สอง ตัวด้วยกัน วันนี้มาดูสิ่งมีชีวิตที่ถูกองค์กร scp ขังไว้อย่างแน่นหนามากที่สุด มันจะแน่นหนากันขนาดไหนนั้น ไปดูกัน ก่อนอื่นเลยใครที่อยากจะเหล่ท่อเป็นวัยรุ่น taste ดีเสื้อ oversize มันต้องมี เนื้อผ้าโคตรนุ่มราคาโรงงาน สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้กันได้เลย นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์เข้าแต่ว่าเป็นของผมเอง นี่จะเป็นห้องขังที่ถูกเก็บไว้ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ทำจากเหล็กกล้าเสริมตะกั่ว คอนเทนเนอร์นี้เนี่ยจะเป็นผนังที่ทำจากวัสดุแบบเดียวกันถึง สี่สิบ ชั้นเลยนะครับ ก็คือเหล็กกล้าผสมกับตะกั่วเนี่ยถึง สี่สิบ ชั้นนั่นเองนะครับ โดยระหว่างแต่ละชั้นจะแยกกันเป็นช่องว่างไม่ต่ำกว่า สามสิบหก เซนติเมตรนั่นเอง ขาค้ำผนังของแต่ละชั้นนะครับจะถูกติดตั้งเป็นรูปแบบที่ไม่แน่นอนนะครับ ตัวคอนเทนเนอร์นั้นเนี่ยจะใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ อี แอล โอ ไอ ไอ ดี นะครับ ไม่รู้นะมันคืออะไรเหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ดึงให้อยู่ห่างจากพื้นผิวทุกชนิดไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตรนะครับ สิ่งที่ถูกขังไว้ในตู้คอนเทนเนอร์นี้นะครับ มันคือ scp หนึ่งศูนย์หก เจ้า scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยอยู่ในระดับมาตรการกักกันพิเศษนะครับ ความอันตรายของมันเนี่ยอยู่ระดับเคเตอร์นะครับผม หรือว่าอันตรายสูงสุดนั่นเอง ลักษณะของ scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยจะเป็นเหมือนกับสภาพศพเดินได้นะครับ เป็นศพที่แบบเน่าเปื่อยด้วย scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยชอบที่จะอยู่เฉยๆ เพราะว่าเดินช้ามาก และสามารถรอเหยื่อเนี่ยเป็นวันๆได้เลย นอกจากนี้มันสามารถเคลื่อนไหวตามผิวที่เป็นแนวตั้งได้นะครับ และสามารถยืนกับหัวนานเท่าไหร่ก็ได้ วิธีเล่นงานเหยื่อของ scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยคือจะทำลายส่วนของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็น จากนั้นเนี่ยจะดึงเหยื่อที่ขยับตัวไม่ได้แล้วเนี่ยเข้าไปในห้วงมิติขนาดเล็ก และเท่าที่องค์กร scp เนี่ยได้ลองสังเกตการของเจ้า scp หนึ่งศูนย์หก นี้นะครับ พฤติกรรมของมันเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะชอบเหยื่อมนุษย์ที่มีอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบห้า ปี แหมกินเด็กนะเราเนี่ย ถ้า scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยจับหรือสัมผัสอะไรก็ตามนะครับ จะเกิดการผุเปื่อยทำให้เกิดการแตกสลายภายในไม่กี่วินาทีนะครับ การสัมผัสของมันนะครับ ยังทำให้เกิดการเน่าเปื่อย สนิมหรือรอยแตกต่างๆด้วย นอกจากนี้เนี่ยเมือกสีดำที่เคลือบบนตัวของ scp หนึ่งศูนย์หก นะครับ จะเป็นอันตรายกับเนื้อเยื่อของสิ่งที่มีชีวิตอย่างมากเลยนะครับ เหยื่อที่ไปโดนเมือกสีดำของมันเนี่ยจะค่อยๆเน่าเปื่อยภายใน หก ชั่วโมงหลังจากการโดนสัมผัส สาเหตุที่ต้องขังมันไว้อย่างแน่นหนาแบบนี้นะครับ เพราะว่า scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวผ่านทะลุวัตถุของแข็งได้ โดยที่จะทิ้งเมือกเน่าสีดำไว้บนวัตถุนั้นนะครับ และยังหายเข้าไปในวัตถุแข็งนั้นได้ด้วย โดยเข้าออกในสิ่งที่เหมือนกับห้วงมิติขนาดเล็กได้นะครับ ก็คือสมมติว่ามันเนี่ยเข้าไปในกำแพงใช่ไหม แล้วมันก็จะไปโผล่แบบเพดานอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ โดยใช้มิติเมือกดำของมันนั่นเอง จากการเดาขององค์กร scp เนี่ยเขาคิดว่าข้างในนั้นน่าจะเป็นรังของมันนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ scp หนึ่งศูนย์หก เท่านั้นที่องค์กร scp ออกมาเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลที่สามารถหาอ่านได้ทั่วไปแต่แน่นอนว่าถ้าเป็นช่องนี้เนี่ยจะธรรมดาไม่ได้นะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลของมันมาซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตของ scp หนึ่งศูนย์หก นั่นเองในสมัยก่อนที่จะมาเป็น scp หนึ่งศูนย์หก เนี่ยเขาได้มีชื่อว่ารอเลนหรือสิบโทรอเลนนั่นเองต้องย้อนไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยรอเลนนะครับถูกอธิบายว่าเป็นชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ไม่มีลักษณะเด่นอะไรเลยนะครับเป็นคนธรรมดาและเป็นคนที่สุภาพด้วยเขาเนี่ยไม่ค่อยจะพูดกับใครนะครับเป็นคนเงียบๆและไม่มีใครรู้ที่มาของเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยเล่าประวัติอะไรให้ใครฟังเลยนอกจากนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบทำตัวลับๆล่อๆมองคนอื่นแบบจ้องนานๆนะครับชอบสร้างความอึดอัดให้กับคนในค่ายและในวันๆหนึ่งเนี่ยเขาก็แทบจะไม่นอนเลยบางคืนนะครับเขาก็จะแบบพร่ำเพ้อหาลูกสาวของเขาซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเอ้ยที่เขาแบบว่าไม่ค่อยคุยกับใครเนี่ยเขาอาจจะกำลังช็อกอยู่หรือเปล่าแบบว่าถูกส่งมาให้เป็นทหารอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบคิดถึงลูกสาวก็เลยช็อกไม่อยากคุยกับใครแล้วแบบเวลาจ้องหน้าคนอื่นก็อาจจะแบบเป็นเพราะว่าเหม่ออยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะต่อมานะครับเพื่อนทหารของรอเลนนะครับผมหลายคนไม่ค่อยสบายใจนะเวลาที่แบบอยู่ใกล้ๆกับเขาเพราะว่าเวลาเข้าไปใกล้ที่ตัวเขาเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเน่านะครับทุกคนที่นอนร่วมเตียงกับเขาเนี่ยต้องทุกข์ทรมานจากอาการเท้าแข็ง มันคืออาการอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะลองเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อย และเขาก็ยังเป็นข่าวที่รู้ไปทั่วนะครับจนหลายคนเนี่ยเชื่อว่าลอเรนเนี่ยถูกสาป อ่าหลังจากที่แบบอยู่ค่ายแบบไปเรื่อยๆนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลอเรนและก็คนอื่นๆอีกสิบสี่คนนะครับ ถูกส่งไปข้ามดินแดนที่ไม่มีมนุษย์นะครับผมเพื่อตรวจสอบว่าสนามนั้นน่ะถูกทิ้งไปแล้วหรือเปล่าเมื่อพวกเขาไปถึงเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยพบกับภาพที่แบบน่าสยดสยองมากทหารในฝ่ายศัตรูนะครับเสียชีวิตทุกคนแต่ละคนเนี่ยถูกฟันอย่างทารุณกำแพงและซากศพถูกปกคลุมไปด้วยตะกอนสีดำที่มีกลิ่นเหม็น ศพและส่วนต่างๆของร่างกายนะครับพิการอย่างรุนแรง จนแม้กระทั่งคนที่เข้มแข็งที่สุดในสิบสี่คนเนี่ย ถึงกับต้องอาเจียนออกมา อื้อหือ ทั้งลอเลแล้วก็พวกเพื่อนเขานะครับสิบสี่คนเนี่ยระหว่างที่แบบว่ากำลังสำรวจกันอยู่นะครับก็ได้เจอรูเล็กๆรูหนึ่งนะครับในห้องหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยเมือกที่น่าขยะแขยงแบบเดียวกับที่ปกคลุมกับคนตายนะครับเมื่อลอเลนะครับหมอบลงไปกับพื้นเพื่อที่จะตรวจสอบเขาเนี่ยก็เลื่อนไถลและเข้าไปในนั้นสักพักหนึ่งนะครับเขาก็คลานกลับมาโดยที่มีเมือกสีดำเนี่ยติดตัวแบบเปียกโชกขึ้นมาด้วยแต่ทุกอย่างก็ยังผ่านไปได้แบบปกตินะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ว่าตัวของเขาเนี่ยเปื้อนเมือกดำไปนั่นเองนะครับพอทุกคนได้กลับมาที่ค่ายแล้วนะครับสิ่งที่พวกเขาเห็นเนี่ยหลายคนเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของลอเรนนะครับชายผู้เงียบขรึมและเก็บตัว เดินทักทายผู้คนด้วยรอยยิ้มที่กว้าง สีหน้าเหมือนคนโรคจิตกำลังมีความสุข บางคนเนี่ยพยายามปิดปากของลอเรนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือลอเรนก็ทำได้แค่แบบยิ้มให้กว้างกว่าเดิม อือหือ สยองนะถ้าเจอแบบเนี้ย เหมือนแบบว่าจากคนเงียบๆนะครับ อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นแบบนี้ เพื่อนทหารตื่นมากลางดึกคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเห็นลอเรนเนี่ยยืนมองอยู่เหนือเพื่อนทหารที่อยู่ข้างๆเขา เขาบอกว่าลักษณะตอนนั้นของลอเรนเนี่ย เป็นลักษณะที่แบบว่าดวงตาของเขานะครับ เบิกกว้างและเปล่งประกายเป็นสีขาว วันรุ่งขึ้นนะครับ พบทหารคนนี้เนี่ย ติดอยู่ในลวดหนาม ลำไส้ถูกกางออกเป็นระเบียบ นอกจากนี้หลายๆคนเสียชีวิตจากโรคอย่างลึกลับ อื้อหือ เขาบอกว่าบางคนนี่คือแบบสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะ แต่พอแบบตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าเนื้อของพวกเขาเนี่ยเน่าเปื่อยแบบติดกระดูกไปเลย จากการเก็บข้อมูลมานะครับ คนในห้องพักสนามเนี่ยเขาบอกว่าเห็นคนคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือลอเรนนี่แหละ ไล่ล่าผู้คนในห้องโถงมืดๆ สองถึงสาม ครั้ง แล้วเขาเนี่ยก็จะหายตัวไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยถามกับลอเรนว่าเขาเนี่ยเข้าไปที่ไหนและเข้าไปได้ยังไง ลอเรนก็จะตอบด้วยการที่ร้องเพลงที่มีชื่อว่า My Bonnie Lie Over the Sea ด้วยเสียงโมโนโทนที่ต่ำและยิ้มอย่างกว้างๆ เอาจริงถ้าอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าน่ากลัวนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนมีคนโรคจิตอะอยู่ในค่ายอะเอามาดูกันต่อครับ ในไม่ช้าเนี่ยกลิ่นเหม็นอับก็เหม็นไปทั่ววอร์ดที่เขาอยู่นะครับ แต่เหมือนว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ นอกจากจะเดินแล้วก็ฮัมเพลงตลอดเรียกชื่อคนนะครับรอบข้าง ผู้ป่วยทุกคนที่ถูกเรียกชื่อนะครับจำนวนมากเนี่ยก็ได้เสียชีวิตจากโรคเน่าเปื่อยแบบเดียวกันหมดเลย วอร์ดที่วอลเลนเคยไปอยู่เนี่ยมีน้ำเมือกสีดำเต็มไปหมด และทุกคนที่สัมผัสน้ำเมือกนั้นจะเน่าเปื่อยกันทั้งหมดเลย และด้วยความสงสัยของพยาบาลคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เขาเนี่ยลองพลิกตัวของคนป่วยนะครับ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยพบว่าใต้เตียงของผู้ป่วยเนี่ยมีหลุมดำครับ เฉย มีหลุมดำเฉยเลย โดยที่ในหลุมดำนั้นน่ะทำจากฟันของชาย สิบเจ็ด คน โอ้โห มันมาแนวแบบไสยศาสตร์เลยนะเนี่ย เหมือนแบบคนเล่นของอะไรอย่างนี้เลยอะที่แบบว่าต้องใช้แบบชิ้นส่วนของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตอนท้ายเนี่ยได้มารู้ว่าลอเรนเนี่ยเขาโดนแกล้งนะครับ จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ลื่นไหลลงไปเองนะครับในรูนั้น แต่โดนล่อให้เข้าไปใกล้ๆในหลุม แล้วมีหนึ่งในนั้นเนี่ยผลักเขาลงไป พอเขากลับมาได้เนี่ยก็เหมือนแบบแค้นนะครับ ก็เลยแบบแก้แค้นไป แต่สิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยคือไปกัน สิบสี่ คน แต่ว่าใช้ฟันของชายทั้ง สิบเจ็ด คน อีกสามคนนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย ก็นั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าลอเรนเนี่ยหายตัวไปไหนนะครับ ทิ้งไว้เพียงปริศนาที่น่ากลัวนี้ไว้เท่านั้น ซึ่งคนในยุคนั้นนะครับผมเขาก็บอกว่ายังเห็นลอเรนอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปร่างที่แบบทรุดโทรมและน่าสยดสยองนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ scp หนึ่งศูนย์หก หรือลอเรนชายชราเนื้อเน่านั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าลอเรนเนี่ยที่มีอาการแบบว่าไม่พูดคุยกับใครเลยนะครับ ก็น่าจะแบบอยู่ดีๆ น่าจะช็อกแหละ แบบว่าเอ้ยต้องมาเป็นทหาร แต่ว่าแบบมีลูกอยู่ที่บ้านก็แบบเป็นห่วงแล้วก็ช็อกอะไรหลายๆอย่างรวมกัน แล้วเหมือนว่าตกลงไปในหลุมนั้นอ่ะ อาจจะแบบไปโดนของดำอะไรอย่างงี้เข้ามาหรือเปล่า อย่างว่าสมัยก่อนนะเนอะ คนมันก็แบบมีเล่นของอะไรกันอย่างเงี้ย ขนาดประเทศไทยยังมีเลยนะครับ อันนี้ก็แค่แบบคิดเล่นๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วเพื่อนๆน้องๆเนี่ยคิดว่าไงกันครับ ลองเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อย เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่า scp ตัวต่อไปที่ขอกันมานั้นจะเป็น scp ตัวอะไร สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ